มามาน่าจะพ้นไอตัวเมื่อกี้ละ โอเค เอา <laughs> ไปแย่งหมาผมลงซะงั้นเดี๋ยวก่อน ที่นั่งหมาผมนะมานี่เลยฮะ ต้องสั่งสอนอีกแล้วแม่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับ PojzPlaza ในเกม จี ที เอ วี นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเล่น mod แต่งรถตัวนี้กัน เห็นรูปทรงแล้วหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ นี่ กระบะสุดซิ่งขวัญใจหลายๆคนนะฮะ คันนี้ที่บอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาก็อาจจะเป็นเพราะว่าคันนี้มันมีวางจำหน่ายในบ้านเราด้วยนะฮะ รูปทรงนี่เรียกได้ว่าถอดแบบต้นฉบับกันมาเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า mod Toyota Hilux คันนี้มันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ดูจากด้านท้ายกันก่อน ก็มี Toyota Hilux แปะอยู่ด้านหลังนะครับ บอกยี่ห้อหลาเลยนะฮะ ตรงนี้รู้สึกจะมีที่ลากรถอยู่ด้วย อ่าเป็นไง แต่งมาให้พร้อมเลยจากโรงงานนะฮะ ลายล้อแม็กนี่ก็ใช่เลยครับ ต้นฉบับเป๊ะๆ คันนี้เป็นแบบ สี่ประตูนะฮะ กระบะสี่ประตู นั่งได้สี่คนนะครับ เครื่องยนต์ก็ สองพันแปดร้อย นะครับ มาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าเหมือนมาก นี่ดูตรงกระจังหน้าครับ เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลย โตโยต้าแน่นอน ป้ายทะเบียนนี่น่าจะเป็นภาษาไทยหน่อยนะ <laughs> กกเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ จะได้เฟี้ยวหน่อยนะครับ คันนี้เป็น mod ของต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศเขาทำ เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆ ก็จะเป็นแบบสากลนะครับ แต่ถ้าเอาไปเทียบกับ D-Max ที่เคยแต่งไปคราวที่แล้วเนี่ย D-Max ค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็น mod ที่คนไทยเราทำเอง รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ นี่ก็จะเป็นของที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวนะฮะ เวลาดูก็แบบรู้สึกแบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะ มันอยู่ใกล้ตัวเราอะไรเงี้ย แล้วมันเข้ามาอยู่ในเกมแล้วประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดู First Person กัน แม่ ใช้ได้ใช้ได้ First Person ก็เหมือนของจริงครับ ถอดแบบกันมาเป๊ะๆเลย ลอง test ความเร็วกันดูหน่อย ก่อนจะไปแต่งกัน โอ้ ค่อนข้างจะอืดครับ คือ mod ตัวนี้มันเป็นแบบลงทับมา อันนี้ไม่ใช่ add-on นะฮะ เพราะฉะนั้นของแต่งอาจจะต้องทำใจนิดนึง อาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ เผลอๆอาจจะแต่งได้แค่สี ความเร็วก็อืดครับ <laughs> เหยียบไม่ค่อยออก แต่ไม่เป็นไรครับ ความเร็วเราเราโมข้างนอกได้นะ เอารูปทรงเท่ไว้ก่อนเป็นพอ นี่ เป็นไงวิโก้ วิโก้ขับเล่นในเมือง นี่ ต้องหาสาวมาซ้อนซะหน่อยนะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราเอาไปแต่งกันอ่อนครับ ไหนบินกันหน่อย บินกันหน่อยปะโถเอ้ยใครมาจอดขวางผมจะบิน ไปเลย วู้ฮู้ <laughs> รีโวบินได้ เฮ้ย เบรกเบรก แม่รถ รถเพิ่งออกจากศูนย์มาป้ายแดงอะล่อซะหน้าบู้ซะละ <laughs> ไปเข้าอู่กัน เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ตรงไป เสียงอย่างกับไอ้ จี พี เอส บอกทางฮะ ถึงอู่แล้วลุง ขอเข้าอู่หน่อยฮะ <laughs> ติดเทอร์โบเข้าอู่นะครับ คันนี้ก็เป็น mod ที่ลงทับเจ้ารถ Lancer เอ็กซ์ แอล มานะฮะ ซ่อมไปก่อนครับ สามร้อยเก้าสิบ ขับแป๊บเดียวเล่นซะหน้าบู้เลย แต่ง armor ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เบรกครับ ระดับรถแข่ง จริงๆเบรกระดับรถแข่งนะ แต่ว่าเบรกจริงนี่เอาไม่ค่อยอยู่ฮะ เลยถนนทุกที ไฟหน้าเป็นซีนอนครับ แล้วก็อันนี้ไฟนีออน ไฟนีออนใต้ท้องรถปกติรถกระบะผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาใส่กันนะ แต่ว่า จริงๆวันนี้มันเป็นในเกมฮะก็ใส่ไปหน่อยละกัน ใต้ท้องรถ ไฟใต้ท้องรถเอาสี เอาสีที่ยังไม่เคยใส่ สีเขียว lime green แล้วก็ป้ายทะเบียนครับ สีดำ เหลือง ลิสเป้ อ่า ลิสเป้นี่แหละ สีอะไรดี สีอะไรที่ยังไม่เคยแต่ง สีขาวคงไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าแต่งไปสองคันแล้วทั้งเจ้า D-Max แล้วก็ Chevrolet ที่เคยแต่งไปก่อนหน้านี้ นี่ดีกว่า สีแดงดีกว่า แดงไหนดีล่ะ มี red กับ Torino เอาเป็น red ธรรมดาแล้วกันครับ ไม่แป่นมาก อันนี้ Pearlescent สีสะท้อนฮะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ เดี๋ยวเลือกนาน ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ Suspension โหลดเตี้ยผมไม่โหลดนะครับ เพราะว่าวันนี้เส้นทางที่เราจะไปเนี่ย ออฟโรดแน่นอน แต่งเทอร์โบไป ล้อครับ ต้องเปลี่ยนล้อนิดนึง ลงล้อใหม่ก่อน ล้อเดิมจากศูนย์ อาจจะไม่หนึบ แต่แม็กมันสวยนะ ล้อเดิม เอาเป็นนี่ครับ Challenger ครับ แล้วก็เลือกสีล้อ สีทองเบื่อละ อันนี้ดีกว่า บอนส์ อ่า เท่เลย ออกทองทองสว่างสว่าง แล้วก็ยาง ยางครับ อ่ะ ยาง custom มีตัวหนังสือเพิ่มเข้ามายางกันกระสุน แล้วก็ควันครับ ควันเอาสีแดงเหมือนกับตัวรถละกัน กระจก กระจกดำก็สวยนะ แต่ว่าเอา เอาใสละดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีผู้โดยสารจะได้มองเห็นข้างใน ขับขี่ปลอดภัยฮะ ฟิล์มใส ว้า เป็นไง พอได้ไหม สีแดงล้อออกสีบอลบอลนะครับ ก็โอเคนะ สวยอยู่นะ burn burn นี่อุ้ย <laughs> ลืมไปลง mod ยกล้อมาแล้วมัน burn ไม่ได้ครับ เวลา burn มันจะยกยกหน้าอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแต่งป้ายทะเบียนกันก่อนครับ Revo สองศูนย์หนึ่งหกอ่า ไหนดูซิเปลี่ยนไหม นี่เป็นไง เทปเปล่า ตัวดำเหลือง Revo สองศูนย์หนึ่งหกครับ ไป เดี๋ยวไปซิ่งกันดีกว่านะฮะ แต่ก่อนอื่นวันนี้ขับคนเดียวก็ยังไงอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกสาวๆมานั่งซ้อนไปด้วย อ่า มาเยอะๆ วันนี้สาวเรามีเยอะครับ นั่งกระบะหลังได้ไหม โอ้โห เดินเข้าแถวกันมาเลย <laughs> มีแย่งกันขึ้นด้วย เออ ไม่ต้องแย่งกันนี่หนู เอ้าเต็มแล้วเหรอ อ๋อ นั่งได้สี่คนครับ กระบะหลังขึ้นไม่ได้ ปล่อยที่เหลือไว้กลางทางนะ อ่า ไปแว้นกันหน่อย สีเจ็บจริงๆอะแดงแป๊ดเลย นี่ ดิบดิบดิบยาวไปยาวไปเรื่อยๆว้าวปาดหน้า นี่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 อุ้ยจนได้ <laughs> จนได้แม่ รถป้ายแดงล่อซะละ เดี๋ยวเราไปไฮเวย์ตรงๆยาวๆกันดีกว่าครับ ตรงนี้ซัดยาวได้แน่นอน เดี๋ยวจุดหมายเราจะไป ไปหาน้องหมาก่อน ไปร้านน้องหมา มาดูซิว่ามีน้องหมาอะไรใหม่ๆขายบ้างวันนี้ พาน้องหมาไปเที่ยวด้วยกัน วันนี้นอกจากจะมีสี่สาวแล้วเรายังมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวพร้อมๆกัน โอ้โห อืดมาก แซงใครเขาไม่ค่อยจะไหวนะฮะ อือหือ ว่าไงมอไซค์ มอไซค์อย่าขวางทาง วันนี้รถใหญ่มา ยาวไปฮะ นี่ อารมณ์เหมือนแบบกระบะออกทริป <laughs> ชาวแก๊งที่ไหนก็ขับ ขับไม่ดูเลย เออ อ่ะ ยาวไป อุ๊ย เจอแก๊ง เจอแก๊ง เจอแก๊งอีกแล้ว <laughs> กระบะคว่ำเลย เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันหน่อยครับ อ่า ถึงแล้วปั๊มเอสโซ อ่า เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน เอาลง เป็นไง เหมือนไหม เหมือนแบบมาออกทริปนะ พอขับทางไกลแล้วเจอปั๊มน้ำมันแล้วแวะก่อน <laughs> มามามาใครกินอะไรตามมาเดี๋ยวป่าเลี้ยง เดี๋ยวพาไปซื้อมาม่าเผ็ด เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตกันนะมาม่าเผ็ด ตามมา สี่คน สี่คนอ้ายมาสี่คน มา Hello โอเค อันนี้ขายอะไรวะเนี่ย แคคเกอร์ อันนี้มีบะหมี่ด้วยนะฮะ chicken น่าจะเป็นบะหมี่ไก่ มา อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็น กล่องยังกระผุนซักฟอกฮะ อันนี้มุมเครื่องดื่ม อ่า ของขายค่อนข้างเยอะ เอาน้องๆกินอะไรเลือกเลย โอ้โห นม อันนี้อะไรลูกมะพร้าวเหรอ เบิ่มเลย <laughs> เออว่ามีเยอะมีเยอะ นี่มีตู้มีตู้ถั่วด้วย ตู้หยอดถั่ว ไม่ใช่ถั่วสิ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เออ มองไงเป็นถั่ว จริงๆมันก็ถั่วแหละ ถั่วเคลือบช็อกโกแลตนะฮะ เดี๋ยวป๋ากดตังก่อน โอ้โห บัญชีป๋า ลืมไป ตังติดตัวเยอะไม่ต้องกดแล้วกัน ตังมี สองพัน กว่าล้านนะ น่าจะใช้ไม่หมดละ นี่ผลไม้ก็มี ส้ม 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 แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม อ้อ <laughs> มาเป็นเพลงเลย เพลงสมัยไหนก็ไม่รู้นะ แม่ เต็มเลยไปหมด ของเต็มไปหมด ไม่รู้จะกินอะไรดีฮะ
Not stand for this!
ไม่รู้จะกินอะไรดีฮะ ปล้นลุงเล่นดีกว่า ลุงลุง
Don't do anything
เอาตังมา นะ พอดีไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ปล้นเล่นซะเลยฮะ ตังเหลือ เออ โอ้โห ดู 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 กำใส่ถุงด้วย ดู <laughs> หยิบอะไรวะแต่มือเปล่า มี มีการชะแงะดูอีก เอามา เออ ว่านอนสอนง่ายแบบนี้สิ แม่ แบบนี้ต้องให้รางวัลนะ ก่อนไป เอา เอาไปลุง <laughs> เอา สาวๆที่มาด้วย แม่ นอนเดี้ยงซะงั้น เอา ให้รางวัลฮะ ก่อนจาก สำหรับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเร็วของ Hilux Revo คันนี้กันนะครับ แต่ว่าจากที่ลองขับดูเมื่อกี้ คันนี้เดิมๆนี่ขอบอกว่าค่อนข้างจะอืดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตโมความเร็วก่อนเลยละกัน Vehicle Option ครับ แล้วก็มาที่ Menu Custom วันนี้เราจะโม อาร์ พี เอ็ม เนี่ยไปที่ประมาณเอาห้าแล้วกันนะ ผมไม่อยากโมเยอะเลยมันขับลำบากมาก แล้วก็ torque นี่เอาสัก เอาสักสองแล้วกัน โอเค ห้ากับสอง เดี๋ยวมาดูกันมันแรงขึ้นไหม สาม สอง หนึ่ง ไปเลย รู้สึกว่าแรงขึ้น นิดนึงครับแรงขึ้นนิดนึงคือไม่เยอะแต่ว่ามันก็ก็ขับง่ายอยู่นะเพราะถ้าโมเยอะกว่านี้ มันขับลำบากมันเร็วมากเลยอะ เอาแบบค่อยๆไปแล้วกันวันนี้รถกระบะเราไม่ต้องการความเร็วมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เจอชาวแก๊งเว้ยแล้วมันขับขวางถนนไม่ยอมไปด้วยฮะ ไม่ยอมไปเหรอลูกพี่ นี่แน่ <laughs> ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามันเอา มันเอามันเอา อะไรขับขวางทางไม่ใช่ขวางทางขวางทาง ขับขวางทางคิดว่าเจ๋งเหรอฮะมา สายแว้นพวกนี้ต้องจัดการฮะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ทิ้งเพื่อน ทิ้งเพื่อน ทิ้งเพื่อน <laughs> ระเบิดติดแขนไปนู่นแล้ว <laughs> ลาก่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นรถเสีย เอ้า จะมาช่วยคนรถเสียซะหน่อยเจ้าของวิ่งหนีไปนู่นแล้วอ่าผมจัดการให้ฮะ นี่นะ <laughs> อุ้ยเจออะไร เจออะไรกระพริบอยู่ข้างทางครับ อะไรอ่ะตำรวจไล่จับใคร อ๋อตำรวจไล่จับโจร ไอ้นี่มันเป็นโจร เราต้องช่วยจัดการเราเป็นพลเมืองดีฮะ <laughs> เป็นไงฮะคุณตำรวจผม ผมทำดีไหมครับ ผมทำดีไหมอะไรนะจะให้รางวัลผมเหรอ มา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  อ้าว ผมอุตส่าห์ช่วยนะไม่มีรางวัลอะไรให้ผมเลยเหรอ แม่คุณตำรวจไม่สนใจผมเลย เอาของขวัญไปแทนแล้วกันเอ้า ขึ้นให้เซฟซะงั้นฮะลาก่อย <laughs> ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเหรอหือุตส่าห์ช่วยไม่ให้รางวัลอะไรเลยไอ้นะไม่ <laughs> หมั่นไส้ จริงๆอยากเอารถไปแข่ง drag เหมือนกันนะครับแต่รู้สึก mod mod ของไอสนาม drag ช่วงนี้จะ มีปัญหานะฮะ มันโหลดไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเราข้ามไปก่อนแล้วกันครับ อุ้ยเจออะไรฟ้าฟ้า เจออะไรฟ้าฟ้าครับรู้สึกว่าจะเจอสัญลักษณ์แปลกๆบ่อยนะฮะทริปนี้ อะไรอ่ะ This is the land of อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะฮะมาชูมาชูทำไม <laughs> มาชูมาชูทำไมฮึชูทำไม <laughs> ชูป้ายทำไมฮะต้องให้คนจอดดูแม่นึกว่าจะมีอะไรตื่นเต้นนะฮะ ไปอย่าไป ใกล้จะถึงร้าน ขายสัตว์เลี้ยงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เราเลือกซื้อบ้างวันนี้ โอเคเป็นไงจอดรถตรงมาก <laughs> ป่าป่าไมเคิลของเราฮะ
Let me know if you need anything.
แมวไก่ หมาลาบราดอร์พุดเดิ้ลหมาปัก รอตไวเลอร์ Australian Shepherd นะครับ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ Highland White Terrier นะน่าจะเป็นตระกูล Terrier หมาขนยาวๆตัวเล็กๆ Mountain Lion Coyote นี่ดีกว่าชื่อนี้ชอบมากโคโยตี้
Nice doing business.
ชื่อดีที่คุ้นเคยฮะโคโยตี้จริงๆเป็นชื่อชื่อหมานะหมาป่า อ่า อ้าวมีสาวๆมารอด้วยฮะ มามาตามมาตามมา เดี๋ยวพาโคโยตี้ขึ้นรถก่อน มาตามมาเจ้าหมาน้อยหมาผมนี่เดินกระเพกเลย <laughs> แล้วหมาผมจะขึ้นได้ไหมเนี่ยสาวๆรอนั่งอยู่เต็มเลย ขึ้นมาเลย อ้าวหมาขึ้นไม่ได้ฮะ โดนสาวน้อยเขาเขาแย่งนะ สาวๆลงมานี่ เออลงมานี่ก่อนเดี๋ยวให้หมาขึ้นก่อน มาทางนี้มาทางนี้ มีการวิ่งแข่งกันเล็กน้อยครับ ขึ้นอ่าโอเคเรียบร้อย <laughs> ต้องใช้แผนหลอกล่อครับให้ให้หมาเราขึ้นมาก่อนเอ้าแล้วไปแย่งหมาผมลงซะงั้น <laughs> เร็วมากเลยมาดิ แม่ มานี่เลยนะมานี่เลยนะ ไปแย่งหมาผมได้ไงนี่นะ นี่เนี่ยลาก่อยฮะ อะจึง <laughs> ไม่โดนไม่โดนนี่นะ เอาเว้ยมียิงกันเล็กน้อยเว้ยไปแล้วจ้า มาขึ้นมาหมาน้อย โอเคหมาขึ้นได้แล้วฮะ ไป <laughs> หนีแล้วเดี๋ยวโดนแย่งที่อีก เออ เดี๋ยวค่อยเรียกใหม่ มามาน่าจะพ้นไอตัวเมื่อกี้ละ โอเค เอา <laughs> ไปแย่งหมาผมลงซะงั้นเดี๋ยวก่อน ที่นั่งหมาผมนะมานี่เลยฮะต้องสั่งสอนอีกแล้วแม่ เหนื่อยจริงวันนี้ ไปแย่งหมาผมได้ไงอย่าไปทำอีกนะที่หลังอะรู้เปล่า นี่ รู้ไหมฮะวันหลังอย่าทำ กระโดดไปไหนยังไม่ทันระเบิดเลยนี่นะ ดีนะแม่ สะใจฮะฆ่าคน มา หมาผมยังอยู่ไหมเนี่ยโอเคยังรออยู่ข้างรถนะ <laughs> อุ้ย เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงฮะโดนรถชนกลางทาง มารู้สึกวันนี้เราจะพาสาวๆไปด้วยไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าชอบมาแย่งที่นั่งหมาผม เดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันครับ วันนี้ขึ้นขึ้นเขานี้แล้วกัน ยาวไป พาหมาไปเที่ยวฮะ เทสทางกระโดดกันหน่อยมา วู้
Going on there?
วิโก้มันต้องลุยทางแบบนี้ครับนี่ เป็นไง โอ้โหรถลากเต็มเลย ตรงนี้มันเป็นที่ขนไม้ฮะ ว้าเป็นไงรถบินได้วีโก้เพื่อ ต้องซิ่งซิ่งหน่อยฮะวีโก้เกาะแน่นๆนะหมาน้อย ลงล่างลงล่างเอียด แม่เบรกเบรกไม่ค่อยจะอยู่ <laughs> เดี๋ยว ลงน้ำแม่ การชนไปแล้วเรียบร้อยฮะ ลาก่อย เนี่ยฮะปัญหาของ ของความแรงของตัวรถคือเวลาแรงมากๆอ่ะมันเบรกไม่ค่อยอยู่ไง เวลาจะเบรกปุ๊บมันต้องใช้ระยะเบรกเยอะนะครับอยากได้เบรกแบบ หนึบๆกว่านี้แต่มันไม่มีฮะ แม่มันใช่เลยฮะอารมณ์แบบว่า พา พารถใหม่มาออกทริปนะครับ Hilux Revo นี่ถ้ามาสองคนกับเพื่อนนี่น่าจะมันอยู่นะครับ ขึ้นเขาขึ้นเขา ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะสูงไปไหนจะสูงไปไหน จะสูงไปไหน โอเคเดี๋ยวก่อน มีความเล็กน้อยฮะ หลายตลบเลย กว่าจะขึ้นไปได้นี่สงสัยรถพังแน่นอน โอเคเขาสองอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ ไปเลยขึ้นเขากัน นั่นไงขึ้นเขาลอดต้นไม้ ยาวไป ยาวไป เขานี้ก็ไม่ค่อยชันมากนะครับอาศัยแบบขับชิวๆขึ้นไปได้เรื่อยๆ แต่อย่าเผลอเนี่ยอย่าเผลอ <laughs> อย่าเผลออาจร่วงได้เดี๋ยวพอขึ้นไปสูงๆมันจะ ร่วงแล้วร่วงเลยนะครับตกแล้วต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย ต้องขึ้นดีๆก่อน โอ้วิวสวยมากครับสุดยอด ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น อ้าวอ้าวอ้าวมีเสียงใครยิงตุมตามตุมตามมาผมนี่หันซ้ายหันขวาเลยกลัวโดนลูกหลง โอเค ถึงแล้วครับ ป้า เป็นไง Hilux Revo ผู้พิชิตยอดเขา มาลงมาเจ้าหมาน้อย หมาน้อยไม่ยอมลงนะต้อง ต้องสั่งให้เขาลง ตามมานี่ เล่นลูกบอลไหมมาเล่นลูกบอลกัน เอาหมาป่ามาเลี้ยงด้วยนะโหดจริงไปเคลื่อนเราไปข้ามมา มาเป็นไง <laughs> ข้ามลูกบอลได้ด้วย เออรู้เรื่องกว่าไอ้บอดี้การ์ดสาวๆเมื่อกี้อีกนะ เอามานี่เอามานี่ ข้ามมานี่ โอเคเป็นไงเจ๋งมากหมาผมเอาไปเอาล่อนี้ไปไกลๆหน่อยนะ ไปนู่นเลยนะลงเขาไปเลยวู้ ไปข้ามมาอ่าไม่ไปเว้ยต้องใส่คำสั่งใหม่ก่อน โอเค ไปทางนู้นเลยนะ วู้ เอางงงงงงเอางง เฮ้ยมันไปจริงเว้ยเฮ้ย อ้าวไม่ไปฮะ ไปยังไปยังเหมือนหาทางลงอยู่ฮะ เอ้ยไปจริงเว้ยเฮ้ย ไกลมากเลยนะ ลง ลงไปยันนู่นฮะหมาผม โอ้ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย แม่มีความพยายามมาก ไกลน่าดูฮะ <laughs> น่าจะต้อง bye bye แล้วฮะลาก่อยน้องหมาเราไม่น่าจะขึ้นมาได้นะฮะ เล่นซะสูงแล้วเคลี้ยงสูงเกิน เดี๋ยวเราเอาสาวๆมานั่งรถแทนดีกว่าหมาไม่อยู่แล้ว มา เออขึ้นมา ที่ไม่ต้องแย่งกันนะทีละคนนะ ป่านี่แบบสาวๆในสังกัดเยอะเหลือเกินฮะ ขึ้นมาขึ้นมา โอเค ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> นั่งได้แค่สี่คนฮะโอเคเดี๋ยวเราจะลงเขากันครับ ลงทางไหนดี ทางนู้นดีกว่าทางนี้ไม่สะใจง่ายไป นี่ มันต้องทางนี้ มันต้องทางนี้ เดี๋ยว burn ก่อน burn ก่อน โอเค สาม สอง หนึ่ง ไปเลย เฮ้ย <laughs> โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  อืม อืม แม่ยังอุตส่าห์ลงมาตรงถนนนะ โอ้โห ล่อสับประตูหลุดเลย เฮ้ย กวางกวาง กวาง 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 <laughs> เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันหน่อยครับ วันนี้ออฟโรดเราต้องออฟโรดให้สุดครับ นี่ แม่ สมบุกสมบันเหลือเกิน วันนี้ ใช้คุ้มฮะ Hilux Revo ตอนนี้สภาพก็ไม่น่าจะขับได้นะฮะ แต่ก็ยังไปได้อยู่นะ <laughs> ยาวไป เริ่มมาทางน้ำตกครับ ยาวไป แถวนี้ไม่แน่ใจมี stunt jump หรือเปล่า เหมือนคุ้นๆว่าจะเคยเห็นวิเนินนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้แหละ เนินน่ากระโดดมาก มา stunt jump กัน โอเค พร้อม สาม สอง หนึ่ง ไปครับ วู้ ว้าว <laughs> อุ้ย เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฮะ ลงน้ำ แม่ เล่นน้ำกันเลยทีเดียวคราวนี้ มาสาวๆ เล่นน้ำกัน เออ ตามมานี่ ตามมา โอเค วันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับ สำหรับการแต่งรถนะครับ มอด Hilux Vigo นะฮะ ก็เป็นกระบะอีกคันหนึ่งนะฮะ ขวัญใจชาวไทยของเรานะฮะ มีวางจำหน่ายในบ้านเราด้วยนะครับ ของแต่งก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่งได้แค่สีกับล้อเท่านั้นเอง เพราะว่ามันเป็นมอดแบบลงทับนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ มาเดี๋ยวส่งท้ายเราติดเทอร์โบกันแบบว่า ซิ่งซิ่งดีกว่า ซิ่งสั่งตาย โอ้โห เรือหางยาว <laughs> บอดี้การ์ดเราปลิวไปนู่นโอ้ อุ้ย ดำน้ำได้ด้วยเป็นไง ยาวไปติดเทอร์โบอีกที เอ๊ เป็นไงเรือบินเรือบิน เรือบิน <laughs> ยังไงยังไง ยังไงยังไปได้อยู่เออ เฟี้ยวปะล่ะ เฟี้ยวปะล่ะเอารถมาขับบนบกเฮ้ยรถไมค์ครับ <laughs> รถไมค์ครับก็มา เดี๋ยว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  โอ้โหรู้สึกว่าจะเรียบร้อยนะฮะพอขึ้นบก แม่เราลาก่อยแล้วกันไอเรือลำนี้แม่ <laughs> ลาก่อยฮะ ลาก่อยเย้หืมไปทางไหนนี่แบบว่าวีนาสันตโล อืม <laughs>